สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ตอนนี้อยู่กับรายการ SynnexLiveTalk Outdoor ค่ะ วันนี้แป้งขอรับหน้าที่พาเข้ามาชมงานเปิดตัวสินค้าใหม่จาก Motorola นะคะ ซึ่งวันนี้อย่างที่เห็นด้านหลังนะคะว่าตัวโตมากๆ 5G วันนี้ Motorola เปิดสินค้าลายใหม่ค่ะ เป็นสมาร์ทโฟน 5G เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามันมีสินค้าอะไรเปิดตัวในงานนี้กันบ้าง เดี๋ยวเขาไปดูเลยค่ะ อ้าว เดี๋ยวนะ อ๋อ ซึ่งที่เห็นอยู่นะตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว Motorola Razr 5G ค่ะ เป็นตัวฝาพับตัวท็อปที่เป็นไฮไลท์ของงานนี้นะคะ ซูมเข้าไปใกล้ๆหน่อยค่ะ ซึ่งสเปคเด่นๆของรุ่นนี้นะคะ จะเป็น Interactive Quick View Display Unbelievable 5G Speed นะคะ แล้วก็ตัวกล้องเนี่ยมีความคมชัดถึง 48 ล้านพิกเซลนะคะ ซึ่งจะเป็นกล้องที่มากับระบบ OIS ค่ะ สวยงามหรูหรามากๆเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ กล้องของเขาเนี่ย กล้องเซลฟี่และกล้องหลักค่ะ จะเป็นตัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นภาพเซลฟี่ที่เราจะได้มานะคะ จะมีความคมชัดสูงมากเลยค่ะ
5G แล้วก็
นั่นแหละ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีคุณวันวิสา สวัสดีคุณอภิศักดิ์นะคะ คุณก้อง คุณวราพร คุณดูสิต คุณเชอรี่มินนะคะ คุณหนุ่มเมืองชน สวัสดีค่ะ
ลงกันแล้วปะลงนี้มา
สเปคเครื่องนะคะ มี คุณผู้ชมสอบถามสเปคเครื่องเข้ามานะคะ ตัว Motorola Razr 5G เนี่ย จะเป็นตัวฝาพับนะคะ ขออนุญาตก่อนนะคะ สามารถถือได้ มือเดียวเลย จะเห็นด้านข้างนะคะ กลับมาที่สเปคนะคะ ตัวหน้าจอของเขาอะค่ะ จะเป็นหน้าจอกว้าง 6.2 นิ้ว OLED Interactive Quick View นะคะ กล้อง 48 ล้านพิกเซลนะคะ Quad Pixel with OIS ส่วนชิปเซตจะเป็น Qualcomm Snapdragon นะคะ 765G RAM 8 กิก ROM 256 กิกนะคะ แบตเตอรี่ 2,800 มิลลิแอมป์สามารถอยู่ได้ตลอดวันค่ะ เดี๋ยวในไลฟ์นี้นะคะ เราจะมีแจกบัตร Starbucks ด้วยนะคะ ให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์ตัวไลฟ์นี้ก่อนเลยนะคะ จะได้มีสิทธิ์รับรางวัลค่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวขอกลับมาดูที่ตัว Razr อีกทีนะคะ อันนี้จะเห็นว่าเป็นแบบพับแล้วนะคะ เปิดออกมาง่ายมากเลย ตอบสนองเร็วมากเลยนะคะ แค่ฟลิปขวาเนี่ย มันก็สามารถเปิดหน้าจอได้เลย ส่วนกล้อง เราให้ดูกล้องนะคะ คมชัดสวยงามมากเลยนะคะ ขอสลับเป็นกล้องหน้านะคะ กล้องหน้า ตัวกล้องหน้าเนี่ย ภาพโทษทีค่ะ เซลฟี่เนี่ย เราสามารถถ่ายได้2แบบนะคะ คือสามารถถ่ายได้ทั้งแบบแนวตั้งแบบนี้เลย กับอีกแบบนึงก็คือเราฟลิปฝามา เดี๋ยวนะคะ กล้อง หากล้องไม่เจอแป๊บนึงนะคะ ไม่ได้อะหากล้องไม่เจอต้องโทษทีนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวช่วงนี้ คุณวันวิสาถามมาว่ามีรุ่นอื่นอีกไหมมีค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมนะคะ แต่ก่อนอื่นเนี่ย เดี๋ยวแป้งขอปล่อยคำถามชิงรางวัลวันนี้ของเราก่อนดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเดินไป คำถามในวันนี้ของเรานะคะถามว่า วันนี้ Motorola เปิดตัวสมาร์ทโฟนฝาพับรุ่นอะไร Motorola เปิดตัวสมาร์ทโฟนฝาพับรุ่นอะไรนะคะ ให้ แชร์แล้วก็ไลฟ์นี้นะคะพร้อมแท็กเพื่อน2คน จากนั้นพิมพ์คำตอบเข้ามาในคอมเมนต์ของไลฟ์นี้นะคะแล้วก็ คำตอบตามด้วยชื่อตัวเองนะคะจะได้อ่านชื่อถูกว่า ผู้ชมคนไหนได้รับรางวัลนะคะ อันนี้เป็น สินค้าอีกรุ่นนะคะที่เปิดตัววันนี้ก็คือ Moto G 5G Plus นะคะ
แก้ซิม
สเปคของเขานะคะ ตัวกล้องจะเป็น 48 ล้านพิกเซลนะคะ with Quad Pixel Technology นะคะ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ Turbo Power Charge นะคะ ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 765 แรม 8 กิก ROM 128 กิกนะคะ หน้าจอ 67 เอ้ยโทษทีค่ะ หน้าจอ 6.7 นิ้วนะคะ Full HD Plus ค่ะ
คอร์อัพเครื่อง
คุณผู้ชมที่ร่วมสนุกนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไลฟ์ของเราด้วยนะคะ เรามีบัตร Starbucks มูลค่า 100 บาท 3 รางวัลแจกกันในวันนี้นะคะ
เดี๋ยวเราไปขอแผ่นโชว์แผ่นโชว์หนึ่ง ได้ 5G แต่ ถ้าเดี๋ยวชูมาจาก
ระหว่างนี้เราขอพาไปชมตัวถัดไปก่อนนะคะ อีกรุ่นหนึ่งที่เปิดตัวในวันนี้นะคะ Moto G9 Play You want it you got it นะคะ ผู้บริหารทาง Motorola ให้ คำจำกัดความง่ายๆของรุ่นนี้นะคะว่า You want it you got it ซึ่งภาษาไทยจำง่ายๆเลยค่ะว่าของมันต้องมีค่ะ ซึ่งสเปคของรุ่นนี้นะคะ Moto G9 Play มาพร้อมกล้อง 48 ล้านพิกเซล Triple Camera System with Quad Pixel Technology นะคะ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ แรม 4 จิกนะคะ ROM 128 จิก ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 662 นะคะ หน้าจอ 6.5 นิ้ว HD Plus นะคะ Play อีกด้านหนึ่ง ขอย้ำคำถามอีกครั้งนะคะ วันนี้เราแจกบัตรสตาร์บัคมูลค่า 100 บาท 3 รางวัลนะคะคำถามก็คือ วันนี้ Motorola เปิดตัวสมาร์ทโฟนฝาพับรุ่นอะไรนะคะ แท็กเพื่อน 2 คน แล้วก็ like and share โพสต์นี้ด้วย
ไอ้นู่นนี่เปิดราคา
อันนี้นะคะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เปิดตัวในวันนี้ก็คือ Moto 9G Plus นะคะ
ใช่ฝาพับ
อาจจะสงสัยนะคะ อาจจะสับสนเมื่อกี้เป็น Moto 9 G9 Play อันนี้ Moto G9 Plus นะคะ ตัวกล้องของเขาเนี่ยจะ 64 ล้านพิกเซล Quad Camera System with Quad Pixel Technology นะคะ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ Turbo Power 30 Charging นะคะ อันนี้ 4 กล้อง ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 730G นะคะ แรม 6G ROM 128G นะคะ หน้าจอ 6.8 นิ้ว Full HD นะคะ
เราไม่ใช่ค่าธรรมดา ค่าถึงตัวสัปดาห์หน้าด้วย คือแบบ เกม
ตอบสนองไวไม่หน่วงไม่อะไรเลยนะคะ
รู้เลยว่า
เดี๋ยวให้ดูกล้อง
ไป ต่อให้ใส่104ใส่อะไรมาปุ๊บมันก็เป็นเหมือนกัน ก็เลยรู้เลยว่าอ๋อ ชนิดนั้นโมโตแน่ๆเลย
ภาพคมชัดมากเลยนะคะ
การทำกล้องมันจะเป็นเรื่อง คือมันชื่อใช่ดี
ซึ่งราคาที่เปิดตัวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ตัวรุ่น Motorola Razr 5G เนี่ย ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 44,990 บาท Moto 5G Plus เริ่มต้นที่ 9,990 บาท Moto 9G Plus ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 6,990 บาทนะคะ ส่วน Moto G Play เริ่มต้นที่ 4,990 บาทค่ะ พาไปดูรุ่นคำตอบหน่อย ได้ค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูตัวรุ่นท็อปของวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับคนที่อยากได้บัตร Starbucks ของเราในวันนี้นะคะ ให้เห็นสเปคกราฟหน่อยค่ะ เราไม่ได้ใบ้เลยนะคะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นคำตอบของเรา ไม่ได้ยากเลยนะ กล้องเซลฟี่ข้างหน้าเปิดยังไงอะคะ
ครับ ขออนุญาต
ถ้าเซลฟี่จากฝาหน้าค่ะ
ถ้าฝาหน้านี่จะใช้เป็นกล้องหลัง
ต้องกด กล้องหลังต้องกดยังไงบ้างอะคะ
ก็ ปิดได้เลยครับ
ปิดแล้วก็กดตรงไหนเอ่ย อ๋อ เมื่อกี้เราได้คำตอบแล้วค่ะที่เราพยายามหากล้องการเซลฟี่ด้วยกล้องหน้านะคะต้องสไลด์จากด้านซ้ายมาขวาก็จะได้เซลฟี่ด้วยกล้องหน้าค่ะ ภาพชัดเหมือนกันนะคะเพราะว่ามันเป็นกล้องหลัง ภาพชัดมากเห็นทุกรูขุมขนเลยค่ะ ขออนุญาตเอาออกก่อน เขินหน้าตัวเองนิดนึง ภาพแตกค่ะ คุณเกษราพรอยากทราบสเปคใช่ไหมคะ สเปคของ Motorola Razr 5G นะคะ จะเป็นรุ่นนี้จะเป็นรุ่นฝาพับนะคะหน้าจอ 6.2 หน้าจอ 6.2 นิ้วนะคะ OLED <coughs> อุ๊ย โทษทีค่ะ ตัวกล้องเนี่ย กล้องหลังนะคะความละเอียดของกล้องเนี่ยจะ 48 ล้านพิกเซลนะคะ 4 กล้อง เดี๋ยวนะ 4 กล้อง แล้วก็ชิปเซตเนี่ย เขาใช้ตัว Snapdragon นะคะ 765G ค่ะ แรม 8G ROM 256G นะคะ แบตเตอรี่ 2,800 มิลลิแอมป์นะคะ
ยังไม่มีตังค์ค่านมลูกอะห่วงเลย จะค่านมลูกเลย แต่จะค่าลูก
โตพับไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับผู้ที่อยากได้รางวัลนะคะ คุณชัยรัตน์บอกว่า 40,000 ครับ อันนี้ตอบคำถามหรือยังไงคะคำถามของเราถามว่าเปิดตัวรุ่นไหนนะคะคุณชัยวัฒน์ชัยรัตน์นะคะ เดี๋ยวภาพบรรยากาศงานแล้วก็สรุปราคาของทุกรุ่นที่เปิดตัวในวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะลงให้ติดตามกันในแฟนเพจอีกทีนึง เดี๋ยวขอทวนราคาอีกทีนึงแล้วกันนะคะว่า แต่ละรุ่นที่เปิดตัวในวันนี้ราคาเท่าไหร่กันบ้าง คิดถึงโมโต ถือว่าเป็นรุ่นคลาสสิกเลยนะคะสำหรับ Motorola ที่เราจะคุ้นกันตั้งแต่เด็กๆเลยว่าแบบจะมีประโยคคิดว่าแบบ Hello Moto ใช่ไหมรู้อายุเลยว่าอายุเท่าไหร่ กลับมาที่ราคาที่เมื่อกี้ค้างกันไว้นะคะ ขอแจ้งราคาของแต่ละรุ่นที่เปิดตัวในวันนี้อีกทีนะคะ Motorola Razr เนี่ยเริ่มต้นที่ 44,990 บาท Moto G 5G Plus Moto G 5G Plus รุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะ เริ่มต้นที่ 9,990 บาทนะคะรุ่นที่กล้องกำลังจับอยู่คือ Moto G 5G Plus นะคะMoto G 5G Plus 9,990 บาท 5G ในราคาเท่านี้ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ คุณวันวิสาถามว่ากล้องใช้เซ็นเซอร์อะไรอันนี้ คุณวันวิสาอยากทราบของรุ่นไหนคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็น Moto G9 Play Moto G9 Play นะคะราคาจะอยู่ที่ 4,990 บาทนะคะ หน้าจอ 6.5 นิ้ว แรม 4 จิก ROM 128 จิกนะคะ ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 662 นะคะความละเอียดกล้อง 48 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ค่ะ ไปอีกรูปหนึ่ง คุณวันวิสาโอเคได้ยินไหมคะ คุณวันวิสาคะเดี๋ยวช่วงบ่ายเนี่ยเราจะมี สรุปทุกรุ่นให้เลยนะคะ
ลองจบ
ปิดท้ายที่ตัวนี้นะคะ Moto G9 Plus Moto G9 Plus นะคะ ราคา 6,990 บาทนะคะความละเอียดกล้อง 64 ล้านพิกเซลนะคะ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 730G RAM 6G ROM 128G หน้าจอ 6.8 นิ้ว Full HD นะคะ วันนี้เรามีบัตรสตาร์บัคมาแจกนะคะมูลค่า100 บาท 3 ใบ คำถามคือวันนี้ Motorola เปิดตัวสมาร์ทโฟนฝาพับรุ่นอะไร Like and Share ไลฟ์นี้นะคะแท็กเพื่อน2คน แล้วก็ตอบมาในคอมเมนต์นี้นะคะ เดี๋ยวเราให้เวลาคุณผู้ชมดีกว่าเพราะว่าเราอยากให้ ทุกคนมีสิทธิ์ได้เยอะๆนะคะเราให้เวลาคุณผู้ชมไป เรียกเพื่อนแชร์เพื่อนกันชวนเพื่อนมา like and share กันแล้วเดี๋ยวเราประกาศผล ว่าใครจะได้บัตรสตาร์บัค3ใบนะคะตอนบ่าย 3 โมง ให้เวลาไปช่วยแชร์กันก่อนทุกคนจะได้มีสิทธิ์ได้รางวัลกันเนาะ เดี๋ยวสเปคแล้วก็ภาพบรรยากาศงานตัวเต็มนะคะเดี๋ยวเราจะลงอัปเดตให้ตอนบ่ายค่ะเดี๋ยวตอนบ่ายเจอกันอีกทีนะคะ วันนี้ไปแล้ว <laughs> วันนี้ขอจบ Live Talk Outdoor เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวคราวหน้าเราจะพาไปที่งานไหนอีกคอยติดตามชมกันนะคะถ้าซื้อสินค้าไอทีอย่าลืมเลือกซื้อสินค้าที่มีสัญลักษณ์ Trusted by Synnex ด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ